สะพานข้ามแม่น้ำแคว หรือภาษาบ้านๆเขาเอ่ยอย่างสะพานมรณะอย่างประมาณทีมงานเขา เออนี่ครับ ทีมงานเขาทีมงานเขาเอา ทีมงานทีมงานโอเค ได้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  สวัสดีครับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น อี พี เท่าไหร่วะ อี พี ห้า พามา เที่ยวสะพานอะไรนะเข็มสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ เอาเอาพระเอกของเรา นี่ครับทีมงาน ยังรวยๆไปนี่แหละครับ เดี๋ยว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 ไหนไหนไหน นี่ครับนี่ครับ นะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควพิพิธภัณฑ์ที่ทหารญี่ปุ่นมาสร้างไว้ครับ ไปไป ติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับไอสีวาหยังไปครับไปแล้ว นี่ครับ นางเอกสองคนเท่านี่ครับแม่ยิ่งสองคนเป็นนางเอก ข้างหน้ากับนุ่มๆเขาครับ ไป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 เบิ่งน้ำกัน ผมก็จำบ่ได้กันอีพี่หยังแต่ว่าว่ามันอีพี่ซีนี่ล่ะพี่น้อง
หกหกหก
เอาเอา
อี พี หก
ติดตามไปน้ำกันครับไผสิว่าหยังครับพี่น้อง นี่ครับเรากำลังไป สะพานรถไฟ สายบ่นะไหนอาจารย์โจ้เจ้า ไปร้านบ่ ของไผ สะพานที่เอ้ยบ่แม่นเสียครับเสียเสีย ไป นี่นะครับ ติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับ รถไฟยังแล่นไปนี่ครับ มันจังไดแม่เบิ่งข้างหลังให้พ่อนะพ่อสิมานี่
เอ่อ ให้ระวังรถไฟด้วย
แม่ดูให้พ่อหน่อย
ไม่ต้องดูหรอก ถ้ามันมาก็มีเสียง
นี่ครับ สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เอาเอาพาติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่พี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ สะพานที่มีการสูญเสียชีวิตหลายครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับพี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำแคว หรือภาษาบ้านๆเขาเอ่ยอย่างสะพานมรณะอย่างประมาณนี้ครับพี่น้อง เอาเอา คักคักอยู่เด้ ไปพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศรอบๆสิมีแพ มีแพมีอาหาร นี่ครับ มันย้อนแสงพี่น้องเดี๋ยวเขายังเดินทางกลับมา ครับพี่น้อง กับบ่มีอย่างไรครับสะพาน สีประมาณนี้ครับ นี่ location ครับ อู้ลมแฮงพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ สะพานข้าม แม่น้ำแควครับ น้อง นี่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  นี่ครับ บรรยากาศฝั่งนี้ เป็นสะพานประวัติศาสตร์นะครับพี่น้องบรรยากาศฝั่งนี้ครับ นี่ครับ สุดลูกหูลูกตา นี่ครับพี่น้องเห็นเห็นคนพายเรือป่ะพี่น้องนั่น ลมเย็นซวยซวยเลยพี่น้องเอ้ย คัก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  อุ้ย ลมเย็นแห้งครับ เย็นเย็นแม่ นี่นางเอกของเขาครับนางเอกของผมเองครับพี่น้อง ลมมันพัดลมมันพัด นางเอกของผมเอง ทีมงานเขาครับบรรยากาศชิวๆครับ มันก็เป็นแค่สะพานครับแต่มันมีความเป็นไปเป็นมาครับ มันเป็นสะพานประวัติศาสตร์ มีการเสียชีวิตของผู้คนหลายเชื้อชาติครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่เขาเจ้า เสียสละหรือว่า ทหารญี่ปุ่น มาครับพี่น้องเอา นี่ครับพี่น้อง ทีมงานเขา ครับพี่น้อง ทีมงานเขาครับ นี่ครับทีมงานเขา เออนี่ครับ งานเขาทีมงานเขาเอา ทีมงานทีมงานโอเค ไม่มีอะไรมากครับอยู่นี่ครับผม
เราเราต้องดีใจนะครับ วันนี้มี อ่ายูทูบเบอร์
เฮ้ยเยี่ยม
ติดตามเราตลอดงานเลยครับ ซึ่ง
สวัสดีพี่น้องแมวครับ
เออ เราต้องเสียค่าถ่ายเท่าไหร่ครับเนี่ย วิ
ไอ
วินาทีละหนึ่งล้าน
แค่อิ่มครับแค่อิ่มผมมีอย่างไรครับแต่ว่าเขา
เนี่ยเรามี
เก็บไปเป็นภาพความทรงจำครับผม
ยูทูบเบอร์ที่ติดตามเราอยู่ตลอดเวลานะครับ
นะครับบรรยากาศ อันนี้หวานใจด้วยครับหวานใจ ไอสิว่าหยัง โอเคครับ สำหรับ อี พี นี่ก็ บ่มีอย่างไรครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเขาสิย่างไปให้สุด ครับพี่น้องกับซองแป๊บซีสารต่างถิ่นครับ นี่ครับบรรยากาศสะพานเนาะ นี่ครับ สะพานแม่น้ำแคว นี่ครับวิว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  สวยงามมากพี่น้อง นี่ครับ ฝากพี่น้องติดตาม ซีรีส์ อี พี สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยนะครับพี่น้อง เอาไปดิสิพาไปย่างให้มันสุดแล้วยังสิย่างกลับมาพี่น้อง ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดู นี่ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งนี่ก่อนพาเบิ่งนี่ก่อน เขาเอิ้นยังนี่พี่น้องห้านบ่ห้านร้านอาหารนี่พี่น้องเห็นปะ อ่ะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปไปนี่ครับคนกาฬสินธุ์เฮา พระเอกซีรีส์ ไปไปไป นี่ครับก็สิประมาณนี้มองนี่ก็สิบ่มีโค้งหรอกครับ สิบ่ย่างไปต่อหรอกครับเสียวครับมันบ่มีอ้อม ผมอยากความสูงพี่น้อง เอา โอ้ยบ่ไปดอกว่าเสียววะ เอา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  ติดตามบัตรย่างกลับครับผม นี่ครับด้านข้างครับพี่น้อง ด้านข้างครับ
ดูดิมันไม่เห็นแต่แขนเขาอ่ะ
ด้านข้างครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ถ่ายเยอะ
ด้านข้างครับด้านข้าง
เฮ้ยเพราะภาพนี้สวย
อุ้ยอุดหนุนเลยพี่น้อง ยางมานี่กะ น้องกอบครับน้องกอบ อ้าวตอนนี้เขามาอยู่สุดสะพานแล้วนะครับพี่น้อง เอามาอยู่สุดสะพานแล้ว สำหรับคลิปสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสะพานมรณะ เป็นสะพานที่มีการสูญเสียหลายสมัยสงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับพี่น้อง ยางมานี่กับอาจารย์เขาครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้
มีบ่มาแรก
แป๊บซีสารดังทีนขอ ลาไปด้วยภาพพี่น้องเขายางมาแต่ละคนนี่เด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ครับแป๊บซีสารต่างถิ่นเด้อครับ สโลแกนไผสิว่าหยัง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมพี่น้องครับ